ครับทำไมอีกที่หนึ่งนะครับเมื่อกี้ยังไม่ได้เห็น รอยอะไรยังไม่บอกไอ้ ข้างตัดสองข้างนะครับ ว่ามีอะไรมั่งนะครับ เดี๋ยวที่นี้ทำใหม่อีกที่หนึ่งนะครับเมื่อกี้ก็ลบภาพออก 3-4 ภาพนะครับ มันจะได้ถึง3 นาที2 นาทีหรือเปล่าหรือ4 นาที นะครับจะให้ดูนะครับ ผมจะยกขึ้นมาให้ดู ดูในภาพรวมก่อนนะครับ โทรศัพท์ก็ไม่ดีเลย นะครับ ดูรอยแตกรอยร้าวนะครับ รอยเหี่ยวย่นไปตามกาลเวลานะครับ ของแท้มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ ดูด้านหลังนะครับเนี่ยจะเป็นร้าวรอยแตกไม่ขาวๆเหมือนกับที่เขาถ่ายทำมานะครับ แพรพันนะครับ แล้วมีตะกรุดอีก2 ดอกอยู่ข้างล่างนะครับ นี่นะครับ ถ้าเนื้อผงต้องเป็นอย่างนี้นะครับ ถ้าเขาทำมาก็มีเหมือนกันแต่มันคนละอย่างกันนะครับมันใหม่นะครับตัวนี้เก่านะครับ แพรพันนะครับ ดูก่อนนะครับ ดูสิครับ ดูครับ สุดยอดเลยนะครับ ดูรอยแตกร้าวนะครับ นี่ก็จะไปอีกแล้วนะครับ คงจะ ยังเพิ่งนาทีเดียวเอง ก็ยุบขยับแล้วนะครับ เนี่ยต้องก็เป็นอย่างนี้นะครับ <coughs> ตะกรุด2 ดอกนะครับ ผงมวลสารอยู่ข้างในนะครับเป็นตะกรุดนะครับ